ของชาวสวนอินทผลัมในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเขาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนลุกมาทำเป็นระบบออนไลน์แล้วก็ยังลดราคาให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ที่สวนสุวรรณตำบลบ้านด่านนาขามนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรปลอดสารเคมีในพื้นที่กว่า สิบ ไร่ที่เปิดให้ประชาชนเข้าชมฟรีแล้วก็มีการจำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลโดยมีผลไม้หลักๆสองชนิดด้วยกันค่ะนั่นก็ได้แก่อินทผลัมมะยงชิดแล้วก็ประชาชนที่มาเที่ยวชมต่างก็ซื้อกลับไปด้วยนะคะก็พอซื้อกลับไปตรงนี้แล้วก็เป็นราคาที่เขาบอกว่าถูกมากๆด้วยถือว่าเป็นรายได้สำคัญของสวนแต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ยอดขายที่มีอยู่เนี่ยลดลงเท่าตัวหนึ่งเลยอะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะก็เลยได้มีการปรับตัวมาขายออนไลน์แล้วก็มีการบริการส่งให้ถึงบ้านอีกด้วย
เจ้าของสวนนะฮะคุณสิงห์สุวรรณรอดนะฮะบอกว่าปีนี้เนี่ยคนมาเที่ยวสวน ก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าติดโควิด
ค่ะติดโควิด
สิบเก้าด้วยนะฮะก็ต้องปรับตัวก่อนหน้านี้มีการขายออนไลน์แต่ก็ประสบปัญหาเรื่องการจัดส่งจากเดิมกิโลละสองร้อยตอนนี้มีโปรโมชั่น
สิบเก้าเนาะ ค่ะ
ปรับตัวลดเหลือสองร้อยครึ่งราคาเลยฮะ
โอ้ยอย่างนี้ก็แบบว่าลดกันไปครึ่งๆเลย
อ่านะฮะ จริงๆถือเป็นตัวอย่างที่ดีนะเพราะว่าคือพอเราเจอโควิดเนี่ย คนที่จะอยู่รอดได้ไม่ใช่กิจการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่านั้นแต่เป็นกิจการที่รู้จักปรับตัว
ใช่หนึ่งปรับตัวแล้วอย่างที่สองคือเราต้องดูในเรื่องของราคา
จึงจะอยู่รอดได้ ครับ
ที่พอไปพอมาเราไม่ขาดทุนแล้วก็สามารถขายได้เป็นจำนวนมากด้วยนะคะเจ้าของร้านสวนสุวรรณท่านก็บอกว่าในวิกฤตเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสไปอีกอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้ผู้ที่สามารถเข้าถึงอินทผลัมเนี่ยนะเขาเมื่อก่อนเนี้ยจะกินอินทผลัมทีเนี่ยอาจจะต้องไปทางใต้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ครับผม อืม
ตอนนี้ก็คืออยู่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถได้ลิ้มลองชิมรสได้ในราคาที่สามารถจ่ายได้ไม่หนักจนเกินไปไม่มากจนเกินไปนะคะโดยสวนเนี่ย
ครับ คือถ้ารายได้ไม่มากเนี่ยจะซื้ออินทผลัมทานเนี่ยจะต้องคิดหนักหน่อยเพราะราคาค่อนข้างสูงกิโลกรัมละสี่ร้อยอ่ะอ่า
อืม ค่ะ ใช่ก่อนหน้านี้สี่ร้อยใช่คุณนะแต่ตอนนี้เขานี่ปรับลงมาเหลือสองร้อยแล้วนะคะโดยสวนก็ยังเปิดให้บริการเที่ยวชมกันปกติตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะแล้วก็เขามีการดูแลในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด
ครับ
สิบเก้า กันอย่างเต็มที่แต่ใครที่สนใจเนี่ยนะคะก็ติดต่อสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage มะยงชิดสวนสุวรรณหรือโทรที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า ค่ะโทรกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับผมอ่ะ นี่คือตัวอย่างของการปรับตัวนะครับขายที่สวนไม่ได้ก็ขายออนไลน์ส่งถึงบ้านให้พี่น้องประชาชนไปเลยแล้วก็พิเศษกว่านั้นคือมีโปรโมชั่นด้วยนะฮะลดราคาให้ด้วยอ้าวนี่คือการปรับตัวของชาวสวนอินทผลัมในจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองครับ
ค่ะ